สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอนุกรมอนันต์นะครับ ก็ลองมาเจอกับคลิปที่เป็นเนื้อหาบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ เรามีปัญหาชวนคิดนะครับ คุณครูปินะครับ นามสมมุตินะครับ เปิดชุมนุมบาสเกตบอลนะครับ ลืมลงข้อกำหนดการจำกัดจำนวนสมาชิกนะครับ ชุมนุมอื่นก็จะจำกัดว่าสัก 25 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ลืมใส่ข้อกำหนดครับทำให้นักเรียนมาสมัครเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ครูปิก็กลัวว่าถ้าให้นักเรียน ไปเลือกชุมนุมใหม่ก็จะเป็นการทำร้ายจิตใจนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาว่าคนแรกก็ให้เล่น1สนามไปเลย นะครับ ส่วนคนที่2ก็เล่นครึ่งสนาม ส่วนคนที่3ก็เล่นเศษ1/4ของสนาม คนถัดไปก็เป็นเศษ1/8คนถัดไปเป็นเศษ1/6เป็นอย่างนี้เรื่อยไปครับคำถามก็คือว่าถ้าโรงเรียนนี้มีสนามบาสเกตบอลเพียง2สนามนะครับ จะรับสมาชิกได้กี่คนตามเงื่อนไขการแก้ปัญหานี้นะครับ ก็คือจะหาว่าสนามบาส วิธีการนี้จะอั้นคนไว้ที่กี่คนนะครับ คราวนี้เมียนดูแนวคิดนะครับ ก็สนามนี้ก็ให้คนแรกไปนะครับ แล้วก็ครึ่งสนามก็ให้คนถัดมาใช่ไหมครับ แล้วก็เศษ1/4ก็ให้คนถัดมา คนถัดมาก็ได้อีกเศษ1/8ใช่ไหมครับ เศษ1/16เศษ1/32เศษ1/64เศษ1/128เศษ1/2 256อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยไปนะครับ แต่ว่าครูตัดสนามเล็กๆไม่ไหว นะครับ ไอเดียการบวก ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แต่มันเหมือนสิ้นสุดนะครับ เพราะว่ามันก็จะเล็กน้อยจนไม่เกิน2สนามนะครับ ก็เลยเป็นไอเดียว่าเฮ้ย นะครับ อนุกรมอนันต์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันสามารถบวกได้เลขเลขหนึ่งได้นะครับ เป็นไอเดียที่ perfect มากทางคณิตศาสตร์ ก็คือในทางปฏิบัติคือบวกกันทั้งชาติก็ไม่หมด เพราะว่ามันมีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่บวกแล้วมันหมดครับ มันได้เลขหนึ่ง เป็นไอเดียที่ แหมสวยงามมากทางคณิตศาสตร์นะครับ และก็เป็นหน้าที่เลยเป็นภาระหน้าที่ของเด็กม.6 ที่เรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ จะต้องเข้าใจมันนะครับ เราข้ามไปที่เรื่องที่เราจะเรียนกันดีกว่า นะครับ เรารู้จักอนุกรม เลขคณิตนะครับ อันนี้เราจะพิจารณาว่าอนุกรมเลขคณิตที่มันอนันต์เนี่ย มันจะมีผลบวกเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก่อนอื่นเราก็มาดู สูตรผลบวกพจน์ที่ n นะครับ ไม่ใช่พจน์ที่ n ผลบวก n พจน์แรกนะครับ Sn ก็จะมีสูตรว่า n ส่วน2คูณ 2a 1บวก n ลบ1คูณ d คราวนี้ถ้า ในระดับชั้นเราเนี่ยต้องการทราบระดับเป็นอนันต์เลยเราก็ต้องให้เลข n เนี่ยเป็นเลขอนันต์ นะครับ ให้เลข n เป็นเลขอนันต์ก็จะเป็น s infinity นะครับหรือแนวคิดก็คือหาลิมิตของ Sn นั่นแหละแต่ว่า n นะให้เป็นเลขเยอะๆนะครับ นั่นก็แปลว่าก็ Sn ก็สูตรเดียวกันนี่แหละแต่ว่าให้ n มันเยอะๆนะครับ เราก็รู้เราเรียนเรื่องลิมิตมาแล้วใช่ไหมครับ ลิมิตแบบนี้นะครับมันอยู่ข้างบนหมดเลยข้างล่างมันไม่มีตัวหารถ่วงฉะนั้น n ข้างบนก็ลังแต่จะมากขึ้นนะครับบนมาก นะครับบนมากมันก็ลู่ออกไม่มีค่า ใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะโอ้โหไม่มีค่าแล้วทำไงไม่มีค่าสิดีครับเราก็จำไปเลยว่าถ้าเกิดเราจับทางได้ว่า อนุกรมอนันต์นั้นเป็นอนุกรมเลขคณิตเราตอบเลยว่าหาค่าไม่ได้ลู่ออกไม่มีค่าก็ตัดจบไปหนึ่งอนุกรมครับอนุกรมเลขคณิต อนันต์หาค่าไม่ได้ชัวร์ ต่อไปไปที่เลขาคณิตบ้าง นะครับสูตร มันมี2สูตรครับมันก็จะมีสูตรที่เหมาะกับค่า r มากๆนะครับค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่า1ค่า r มากๆนี่ใช้สูตรนี้ นะครับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1นะครับ แล้วยังไงต่อแนวคิดก็เหมือนกันครับก็คือเราก็อยากรู้ว่าอนันต์เนี่ยแทนค่า n เป็นเลขมากๆเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ จัดการนะครับ แทนค่า n นะครับเป็นเลขมากๆเข้าสู่ infinity ไปเลย นะครับก็จะเกิดปรากฏการณ์เดียวกัน r เนี่ยมันเป็นเลขเยอะๆนะฮะ เลขเยอะๆก็คือมากกว่า1นะครับหรือว่า มากไปทางลบติดลบมากๆนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะมากจนข้างล่างตามไม่ทันเพราะว่ามันไม่มี n เลย n อยู่ข้างบนนะครับดังนั้น มันก็มาก มากเร็วกว่า เลขคณิตซะอีกนะดังนั้นก็ถ้าเราจับทางได้ว่าอันนี้เป็นอนุกรมเลขาคณิตนะ แล้วก็ค่า r เนี่ย ค่าสมบูรณ์มันมากกว่า1เราก็ตอบไปเลยว่าหาค่าไม่ได้ตัดจบไปอีกหนึ่งกรณี โอเค เก็บไว้เป็นกรณีสุดท้าย ดังนั้นนักเรียนน่าจะรู้เลยว่าแม่อันนี้จะต้องเป็นไข่ดาวหรือลูกชิ้นแน่ๆใช่ไหมครับ กรณีที่2คือค่า r น้อยกว่า 1 ค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยนะครับน้อยกว่า1นะครับมันก็มีสูตรที่เหมาะกับเขาก็คือ a 1คูณ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r นะครับคราวนี้อยากให้นักเรียนนึกภาพก่อนที่เราจะไป หาลิมิตของมันนะครับว่าค่า r เนี่ยมีค่าสมบูรณ์น้อยกว่า1เนี่ย ก็แปลว่าค่า r มันมีค่าเล็กน้อยอยู่ระหว่างลบ1ถึง1เนี่ยครับ เล็กๆนะครับนึกถึงเลขก็เช่น1ถึง2เช่นลบ2ส่วน3ก็ได้ไปฝั่งลบบ้างนะครับเช่น5ส่วน4ได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกินเนี่ยมันเกิน1อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เราก็ take limit ให้มันเลยนะครับก็ อาจจะมองว่าอุ้ยมันก็อยู่ข้างบนเหมือนกันนะครูนะครับแต่ r ของเราเนี่ยเป็นเลขพวกนี้ครับเนี่ยเลขพวกนี้ นะครับเลขพวกนี้พอ n มากๆถึงระดับ infinity นะครับข้างบนที่เป็นตัวเศษ มันจะมากตามตัวส่วนไม่ทัน ตัวส่วนจะมากมากๆนะครับบนน้อยล่างมากหารกันไปเรื่อยๆมีค่าเข้าใกล้อะไรนะครับน่าจะจำสมบัติได้มันจะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ลิมิตเป็นศูนย์นะครับนั้นตัวนี้เป็นศูนย์ไปแล้วครับพอเป็นศูนย์ไปปั๊บในวงเล็บก็เหลือเลขหนึ่งเลขเดียวคราวนี้มาดูดีๆนะครับ a 1ก็เป็นตัวเลขเปล่าๆเลขหนึ่ง นะครับเลขอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่โจทย์กำหนดมานะครับแล้วก็1ก็เป็นเลข1 ไม่ใช่เลขอะไรแล้ว r ก็เป็นเลขเปล่าๆเลขหนึ่งดังนั้นลิมิตตัวเลขเฉยๆครับก็ได้ตัวเลขนั้นนะครับโอเค เราได้สูตรมาอย่างมึนๆเลย หรือแบบง่ายเกินอ่ะเราได้สูตรมาอย่างง่ายๆเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอนุกรม เลขาคณิตนะครับกรณีเดียวเท่านั้นคือกรณีที่ค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยน้อยกว่า1หาค่าได้นะครับและก็มีสูตรว่า h infinity เท่ากับ a 1นะครับส่วน1ลบ r ครับผม คราวนี้มาที่โจทย์นี้เพื่อตรวจสอบนะครับไม่ใช้วิธีวาดรูปนะครับ วิธีวาดรูปก็ง่ายนะครับแต่ว่า ถ้ามันไม่ใช่เศษ1ส่วน2ล่ะใช่ไหมครับมันก็ไม่น่าจะง่ายแหละ โอเค ก็สูตรคือตัวนี้นะครับ a 1ส่วน1ลบ r แล้วก็ใช้ได้เฉพาะอนุกรมเลขาคณิตอนันต์ในกรณีที่ค่าสมบูรณ์ r เนี่ยน้อยกว่า1นะครับคราวนี้ของครูเนี่ยมันเป็น1นะครับแล้วก็เป็น1ส่วน2แล้วเป็น1ส่วน4เป็น1ส่วน8ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเลขาคณิตนะครับและมีค่า r เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณทีละเศษ1ส่วน2ก็สอดคล้อง กับสูตรนี้คือใช้ได้ใช้สูตรนี้ได้นั่นเอง ก็จะได้ ft เท่ากับ1ส่วน1ลบ r r ก็คือเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับก็1ลบ1ส่วน2ก็ได้1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้2นะครับก็ตรงกับวิธีวาดภาพแต่อย่างที่บอกนะครับ ทุกโจทย์ไม่ได้วาดภาพง่ายนี่ครับใช่ไหมครับ ตอบซะหน่อยตอบซะหน่อยใช้สนามบาสเกตบอล2สนามสามารถรับสมาชิกได้ไม่จำกัดนะครับถ้าใช้เงื่อนไขนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องสมมุตินะครับเพราะว่าครูปิไม่ได้เปิดชุมนุมบาสครับผม เรามาดูตัวอย่างทางคณิตศาสตร์อันนี้เอามาจากตัวอย่าง ที่45หน้า66ของหนังสือเรียนนะครับเขาให้พิจารณาอนุกรมนี้ครับ1ลบ2ส่วน3บวก4ส่วน9ลบ8ส่วน27บวกไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกและถ้าลู่เข้าให้หาผลบวกนะครับ ขั้นแรกเราก็ไปจับทางก่อนว่าเป็นเลขาไหมใช่ไหมครับเพราะว่า เรื่องที่เราเรียนน่ะมันมีจำกัดคือมันมีเรื่องที่เรียนแค่นี้เราแค่ตรวจสอบว่าเป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิตนะครับเป็นเลขคณิตก็ตอบเลยว่าลูกออกนะครับถ้าเป็นเลขาก็ไปดู R ข้อนี้เป็นเลขาคณิตนะครับดูสังเกตดูหรือไม่สังเกตก็ได้เอาตัว ที่อยู่ติดกันเอาตัวหลักตั้งแล้วหารด้วยตัวหน้านะครับ แล้วก็ลองเช็คตัวนั้นทุกตัวว่า ค่า r เท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็เช็คแล้วนะครับเป็นเลขาคณิตแล้วก็ค่า r เท่ากับติดลบเศษ2ส่วน3ติดลบเศษ2ส่วน3อยู่ในเงื่อนไขนะครับค่าสมบูรณ์ยังน้อยกว่า1อยู่แสดงว่าใช้สูตรนี้ได้นะครับ ก็ a1 นะครับส่วน1ลบ r แต่ว่า r ดันเป็นติดลบก็เลยลบซ้อนลบนี่นะครับ ก็กลายเป็นบวก2ส่วน3 3ส่วน3บวก2ส่วน3ก็ได้5ส่วน3นะครับ5ส่วน3 1ส่วน5ส่วน3ก็กับเศษเป็นส่วนเป็น3ส่วน5นะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือลู่เข้าแล้วก็มีค่าผลบวกเท่ากับ3ส่วน5นะครับ ไปที่แบบฝึกหัด 1.3.3 ข้อ 2 ใหญ่หน้า 69 นะครับ เขาให้พิจารณาอนุกรมว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะถ้าเป็นลู่เข้าให้หาผลบวกนะครับครูเอามาแค่บางข้อนะครับ ครูเอามาข้อ 2 ย่อย เศษ1ส่วน2เศษ5ส่วน2แล้วก็เศษ25ส่วน2บวกกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตรวจสอบแล้วเป็นเลขาคณิตนะครับแต่ว่าเป็นเลขาคณิตที่มีค่า r เท่ากับ5มากกว่า1แน่นอนครับดังนั้นใช้สูตรนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ก็อย่าใช้นะครับใช้ไม่ได้ครับมันลู่ออกนะครับดูให้ดีมันเป็น1 5 25แล้วเดี๋ยวจะเป็น125อะไรเงี้ยครับมากมากลู่ออกแน่นอนครับไม่ได้ผลบวกแล้วชาตินี้ไม่จบนะครับชาวคณิตศาสตร์ ก็ฉลาดพอที่จะตอบว่าหาลู่ออกนะครับไม่ต้องไปหาเหนื่อยครับ ต่อไปครูเลือกข้อ 6ย่อยมาให้นะครับอนุกรมเป็น-1/10บวก1/100 -1/1000บวก1/10,000อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆครับถามว่าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีคิดก็ตรวจสอบนะครับตรวจสอบแล้วเป็นเลขาคณิตนะครับ ค่า r เท่ากับ-1/10ก็ค่าสมบูรณ์น้อยกว่า1นะครับอยู่ในเงื่อนไขสามารถใช้สูตรได้ st เท่ากับ a1 โอ้แย่แล้วครับ ข้อ 6นะครับครูแทนค่า a1 ผิด ฉะนั้นนักเรียนจะไม่สามารถ ลอกข้อนี้เป็นการบ้านได้นะครับและคงต้องขอยุติเพียงเท่านี้เพราะว่า ไม่แก้คลิปด้วยครับ โอเคนะครับก็หวังว่านักเรียนจะ พอที่จะเข้าใจวิธีการนะครับแล้วเราก็จะมาทบทวน แบบฝึกหัดนี้กันต่อด้วยนะครับถ้าใครคิดข้อ 6 เสร็จแล้วได้คำตอบเท่าไหร่มาบอกครูด้วยนะครับคุณครูทำผิดครับสำหรับคลิปวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ